สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเพลง Happy Birthday กันนะฮะ Happy Birthday โดยที่เราจะเล่นกันในคีย์ G นะฮะ หรือ Scale G Major นะครับ โดยที่ผมก็อาจจะอธิบายช้าๆนะฮะ เอาแบบง่ายๆ วันนี้จะไม่พลิกแพลงมากนะฮะ เพื่อนๆจะได้ไปเล่นตามมาได้นะครับ โดยเริ่มต้นด้วยตัวนี่นะฮะ ตัวเรนะฮะ เล่นให้ฟังทีละท่อนเลยนะฮะ เรเรมีนะฮะ เรซอนฟา sharp นะฮะ ได้ไหมฮะ ตามทันไหมครับ จากนั้นก็คล้ายๆเดิมเลยนะฮะ เรเรมี คราวนี้ก็เป็นลาซอนแทนนะครับ จากนั้นนะครับท่อนที่สามนะครับ จะเป็นเรเรแล้วก็เรสูงนะฮะ แล้วก็ไล่ลงมาทีละสองช่องนะฮะ อีกทีนึงนะครับ นะครับ ท้ายที่สุดโดนะฮะ มาจบกันที่ตัวซอนนะครับ เพราะเราเล่นกันในสเกล G เนี่ยเล่นกันในคีย์นี้นะครับ จริงๆมันเล่นได้หลายคีย์นะฮะ แต่คีย์นี้ก็เรียกว่าเล่นไม่ยากนะฮะ เล่นเล่นไม่ยากนะฮะ ทุกตัวที่เป็นฟานะฮะจะติดฟา sharp นะติดตัวนี้ เพราะเราเล่นกันในสเกลนี้นะครับนะฮะ โอเคนะครับ ทบทวนนะฮะ โดยคราวนี้ผมจะเล่นต่อเนื่องเลยนะครับตอนจะจบเราก็หน่วงให้มันช้าๆหน่อยหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาพูดถึงคอร์ดบ้างนะฮะ คอร์ดก็มีสามคอร์ดเอง มีคอร์ด G คอร์ด C แล้วก็คอร์ด ดี เซเว่น นะฮะ หรือเป็นคอร์ด progression ในรูปแบบ หนึ่ง สี่ ห้า นะฮะ หนึ่ง สี่ ห้า นะฮะ หนึ่งก็คือนี้นะ สี่ก็คือนี้ ห้าก็คือนี้นะฮะ ช่วงนี้ผมก็จะบอกนะฮะว่าช่วงไหนเล่นคอร์ดอะไรนะฮะ ช่วงแรกนี้นะฮะ ดนตรีก็ยังไม่เล่นนะฮะ เราเข้าเมโลดี้มาก่อนเลยนะฮะ นะฮะ นะฮะ ตัวที่สามเนี่ยนะจะเข้ามาที่คอร์ด G นะฮะ อย่างนี้นะครับ นะฮะ เปลี่ยนมาเป็นคอร์ด ดี เซเว่น นะฮะ อีกรอบนะครับ นะฮะ ซ้ำ กลับมา G ตามทันไหมครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะ แล้วก็ท่อนที่เป็น เอ่อ ตัวนี้นะฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะ ท่อนสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับผมก็จะใส่ตัวหนังสือไว้นะฮะว่าช่วงไหนเล่นคอร์ดอะไรนะครับ ถ้าเกิดเล่นทั้งเพลงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นประกอบเพลงกันสักรอบหนึ่งนะครับ ก็ดูซิว่าเราจะเล่นตามเพลงทันไหมนะฮะ เพลงนี้ผมก็ทำใน iPad นะฮะ ทำใน iPad นะฮะ ก็ใช้โปรแกรม GarageBand นะฮะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ สมัยก่อนขายก็หลายตังค์อยู่นะฮะ หลายตังค์อยู่ แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาแจกให้ฟรีนะฮะ ไม่ต้องเสียตังค์ ใครมี iPad นะฮะ ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะฮะ เล่นไม่ยากเดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปสอนนะฮะว่าใช้งานยังไงเล่นยังไงนะฮะ เล่นง่ายแล้วก็เสียงก็เพราะดีนะฮะ เพราะดีเวลาเพลินๆแล้วก็เอา iPad เนี่ยมาเล่นนะฮะ โอเค เตรียมตัวนะครับ นะครับ ก็เป็นเพลงที่ ได้เล่นกันทุกปีนะฮะ เล่นกันทุกปี ก็สมมุติที่บ้านมีอยู่กันสี่คนนะ พ่อแม่แล้วก็ ลูกชายลูกสาวนะฮะ ก็ปีนึงก็เล่นสี่ครั้งนะครับ ก็เล่นทุกปีนะฮะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้ถ้าเกิดใครมีเปียโนหรือมีคีย์บอร์ดนะฮะ เราก็ซ้อมๆเอาไว้นะฮะ ได้เล่นแน่นอนนะครับ โอเค ก็ สำหรับเพลง Happy Birthday นี่นะครับ มันก็เล่นได้ทุกคีย์นะฮะ ใครที่เสียงสูงก็อาจจะไปเล่นในคีย์คีย์ C ก็ได้ คีย์ D ก็ได้นะฮะ คีย์ A ก็ได้ ก็เอาตามใจชอบเลยนะฮะ ส่วนวันนี้ผมมาแนะนำในคีย์ G นะฮะ มันจะได้เล่นง่ายๆหน่อยนะครับ โอเค ก็ไว้พบกับผมใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับ ใครที่ไม่ได้กดติดตามนะฮะกด follow นะฮะ ก็สามารถกดติดตาม subscribe follow กันได้ที่ช่องผมเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ